Microsoft ประกาศฟีเจอร์ใหม่บน DirectX สิบสอง นะครับ เปิด API ให้การ์ดจอในเครื่อง พี ซี เครื่องนั้น สามารถเข้าไปช่วย encoding วิดีโอของ ซี พี ยู กับ RAM ได้ ฟังแล้วงงไหมครับ <laughs> ผมพูดพาดหัวเองผมยังงงเลยว่า ผมต้องอธิบายคุณผู้ชมเพิ่มหรือเปล่า อันดับแรกเราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน ในงานวิดีโอเนี่ยนะฮะ คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าการ์ดจอจะมีส่วนช่วยในการทำงานวิดีโอบนเครื่องคอมพิวเตอร์ ความเข้าใจนั้นถูกแต่ไม่ถูกทั้งหมด ก็คือไม่งั้นไม่งั้นทุกคนก็บอกว่า อ้าวเรื่องนี้เวลาเซตคอมสเปคตัดต่อทำไมต้องใส่การ์ดจอดีๆ มันถูกไม่ทั้งหมดตรงที่ว่าการ์ดจอดีๆเนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถ preview งาน แล้วก็ถอดรหัสไฟล์วิดีโอที่มันถูกบีบอัดมา ทุกวันนี้ไฟล์วิดีโอเนี่ยที่เราถ่ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอช สองหกสี่ นะครับ เอช อี วี ซี ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไฟล์ที่ถูกบีบอัดมาทั้งสิ้น บีบอัดก็คือ encode และบีบอัดเข้าไป encode แปลว่าเข้ารหัส เวลาจะ preview หรือเวลาจะเล่นไฟล์วิดีโอนั้นก็ต้องใช้การ decode แต่เดิมเนี่ยการ์ดจอมีคุณสมบัติในการ decode อยู่แล้วครับ ทุกตัวนะครับ สามารถถอดรหัสวิดีโอทำให้เราเล่นไฟล์วิดีโอได้ไหลลื่น แล้วก็ทำงานได้อย่างรวดเร็ว การ์ดจอมันเลยช่วยตอนตัดต่อ เฉพาะตอนที่เรา preview เราตัดเนี่ยเราเลือกตัดไฟล์ตัดปุ๊บเอาไฟล์นี้มาชนกันนะอ่าลากไฟล์นี้เล่นลากลากบนไทม์ไลน์นะให้เรา preview ให้เห็น ลากไฟล์นี้ไปโถไฟล์นี้ไปอะไรเงี้ยตอนตัดเนี่ยตอนที่เราดูหน้าจอเนี่ยมันจะทำให้ขบวนการเหล่านั้นลื่น แต่เวลาเรา Export วิดีโอหรือว่า Encoding หรือ Render วิดีโอการ์ดจอไม่ได้ช่วยเลย บางคนอาจจะบอกว่ามีครับพี่ซอฟต์แวร์ตัดต่อบางตัว มีคุณสมบัติที่สามารถไปดึงเอาความสามารถของ จี พี ยู มาช่วย Render หรือช่วย Export งานได้ มีแต่ไม่เต็มที่ จากนี้ไปจะเต็มที่แล้ว เพราะว่า Microsoft เพิ่งประกาศฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดของ DirectX สิบสอง ตัวนี้มานะครับว่า DirectX สิบสอง เนี่ยจะมี API ตัวใหม่ ที่สามารถไปเปิดให้ จี พี ยู หรือการ์ดจอเนี่ยเข้ามาช่วยตอนงาน Export หรืองาน Render วิดีโอได้ Export หรือ Render วิดีโอก็คือการ encode นั่นเองครับ การสั่งเข้ารหัส ให้วิดีโอตัวนั้นเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเป็นไฟล์ เอช สองหกสี่ เอช อี วี ซี คราวนี้ จี พี ยู จะมาช่วย Render ได้แล้ว มันจะทำงานได้ดียิ่งขึ้น จะทำให้ พี ซี เครื่องนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น น่าสนใจมาก ๆ ว่า หลังจากเปิด API ตัวนี้แล้วนะครับ คนที่ทำงานด้านตัดต่อวิดีโอทำงานด้านคลิปวิดีโอ พวก YouTube Creator ทั้งหลายแหล่ น่าจะได้ประโยชน์จากตรงนี้มากยิ่งขึ้น การ render วิดีโอ การ Export วิดีโอจะเร็วยิ่งขึ้น เพราะว่ามีการ์ดจอมาช่วยได้แล้ว จากเดิมเนี่ยใช้ความสามารถหลักของ ซี พี ยู กับ RAM เป็นหลักเลยนะครับ ซี พี ยู วิ่งร้อยเลย RAM นี่เต็มเลยตอนสั่ง Export วิดีโอเนี่ยฮะนะการ์ดจอนี่นิ่งเลย บางคนเคยเจอบางคนบอกพี่ครับทำไมตอนผม export วิดีโอผมเนี่ยการ์ดจอผมเนี่ยติดลบด้วยนะ ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ศูนย์นะ ติดลบด้วย คือตอนนั้นหน้าจอมันนิ่ง ๆ เลยไง มันไม่ต้อง display อะไรอะ่ะ <laughs> เพราะว่าไอ้โปรแกรมตัดต่อเนี่ยที่เราเปิดค้างไว้มันทุกอย่างก็นิ่งหมดไง interface นิ่งหมด ทุกอย่าง freeze frame เป็นศูนย์การ์ดจอนี่แทบจะศูนย์เปอร์เซ็นต์บางคนลบศูนย์ด้วยลบศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ทีนี้ต้องรอดูครับว่าผู้ผลิตซอฟต์แวร์พวกตัดต่อวิดีโอทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาจะดึงเอาความสามารถนี้ไปใส่ในซอฟต์แวร์ของเขาได้เมื่อไหร่นะครับ ทั้งหมดนี้จะทำงานอยู่บน DirectX สิบสอง นั่นหมายถึงว่าจะต้องเป็น Windows สิบเอ็ด แล้วทาง Microsoft บอกว่ามันจะ support กับ ซี พี ยู Intel ก่อน <laughs> โอ้แบ่งค่ายกันอีกแล้ว งานนี้เดือดกันอีกแล้วนะฮะ Intel ตั้งแต่ Ice Lake ขึ้นไป การ์ดจอก็ NVIDIA นะฮะซีรีส์สิบ ขึ้นไป จี ที เอ็กซ์ สิบ ขึ้นไปก็โอ้โหทุกวันนี้ก็ทุกคนก็ใช้กันหมดแล้วล่ะนะฮะยี่สิบ สามสิบ กันหมดแล้ว ส่วน จี พี ยู ฝั่ง เอ เอ็ม ดี นะครับ แล้วก็ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี ก็ต้องรอก่อนนะครับ เพราะว่าไตรมาส สอง ถึงจะ support เรื่องนี้ได้นะครับ ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ น่าดีใจนะครับว่าคราวนี้การ์ดจอจะมาช่วยเรา render งานได้แล้ว แต่หลายคนก็บอกว่าไม่มีการ์ดจอหรอก เพราะการ์ดจอเอาไปขุดเหมืองหมด
ล้ำหน้าโชว์